พนักงานขายส่วนตัวตอนที่ หกสิบห้าถึงหกสิบเจ็ด ค่ะ เริ่มจากความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่พระเอกเขานึกถึงตอนที่พระเอกเขาเตรียมสารภาพรักกับนายเอก เมื่อตอนที่พวกเขายังเรียนอยู่ แต่แล้วมันก็ล้มเหลว แต่ถึงยังไงก็ตาม พระเอกก็ยังพยายามติดตามนายเอก จนในที่สุดเขาก็ได้อยู่กับนายเอก พระเอกเขามองดูเงาตัวเองในกระจกแล้ว เขาก็คิดว่าหมาป่าของผมมันเริ่มหอนแล้ว ปลุกผมหน่อยสิ ตอนนี้มันเป็นเวลานานแล้ว โอ้ คุณได้ยินเสียงกล้องไหม การปฏิวัติกำลังจะเกิดขึ้น เขายืนทำหล่ออยู่ที่หน้ากระจก ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่เดินเข้ามา เขาก็รู้ว่ามันเป็นนายเอก เขาก็รีบแต่งตัวและเดินย่องๆออกมา พอเขาออกมาก็เห็นว่านายเอกได้กลับมาแล้ว พวกเขาทั้งคู่มองตากัน ต่างก็ไม่พูดอะไร พระเอกเขามองหน้านายเอกแล้วเขาก็คิดว่าทำไมเขาถึงใส่เสื้อตัวเดียวกันกับตอนที่เขาพบกับลูอิส แต่นายเอกเขากลับมองหน้าพระเอกแล้วเขาก็คิดว่าเจ้าโชคลาภของคุณต้องการหลอกเอาเงินสองแสนจากผมไป แต่ตอนนี้แกกลับไม่สนใจผมเลยเหรอ ต่างคนต่างมีความโกรธในใจ พวกเขาทั้งคู่มองตากันแล้ว ต่างก็ด่าอีกฝ่ายในใจ ไอ้สารเลวคนนี้ แล้วพระเอกเขาก็หายใจลึกๆ และพูดกับนายเอกว่า เจยูเชิญคุณไปทานอาหารเย็นมาเหรอ นายเอกก็พยักหน้า ใช่ แล้วเป็นยังไงบ้าง อาหารทั้งแพงและรสชาติแย่ เหมือนอยู่ในที่ร่มๆ แล้วพระเอกก็ยื่นมือมาจับมือของนายเอก และดึงนายเอกลงมากอดเอาไว้ แล้วพระเอกก็พูดต่อกับนายเอกอีกว่า จากนั้นคุณก็ถูกเจียยูจัดการ ลูอิสช่วยคุณได้หรือเปล่า นายเอกก็แปลกใจ คุณรู้ได้ไง นายเอกเขารู้สึกว่าทำไมวันนี้จิ้นหลันสู้ถึงดูแปลกๆไป แล้วพระเอกก็ถามนายเอกว่าเขาวางแผนที่จะฉ้อโกงคุณมากแค่ไหน แล้วนายเอกเขาก็รีบชูมือขึ้นสองแสนฮะสองแสนเลยเหรอ อุกอาจมาก นายเอกก็รีบพยักหน้า ใช่ ถูกต้อง คุณพูดถูก มันอุกอาจมาก นายเอกเขาก็รู้สึกแปลกใจ ทำไมจิ้นหลันสู้ถึงเป็นมิตรมากขนาดนี้ มันทำให้พระเอกโมโหมาก เมื่อรู้ว่าเจยูทำอย่างนี้กับนายเอก เขาฉ้อโกงคุณสองแสน เขาคิดว่าเขาเป็นใคร แล้วพระเอกก็หยิบเอาโทรศัพท์ของเขาออกมา ผมจะส่งเงินให้คุณสองล้าน แล้วคุณจะได้ไปกินอาหารที่นั่นอีกครั้ง พอนายเอกได้ยินว่าพระเอกจะให้เงินเขาสองแสนเหรียญ เขาก็รีบคว้าเอาโทรศัพท์ของพระเอก ไม่นะ นั่นมันเป็นไปไม่ได้ แต่พระเอกกลับใช้มือของเขาอีกข้าง ปิดปากนายเอกเอาไว้ และพูดกับนายเอกว่า ผมบอกว่ามันเป็นไปได้ แล้วมันก็ต้องเป็นไปได้ แล้วพระเอกก็รีบโอนเงินให้นายเอก แต่แล้วมันก็โอนออกไม่ได้ เป็นไปไม่ได้จริงๆ ขีดจำกัดการทำธุรกิจครั้งเดียว ผ่านโมบายแบงกิ้งคือห้าหมื่นคุณไม่สามารถโอนได้ถึงสองล้าน การโอนล้มเหลว ผมชื่นชมในความมีน้ำใจของคุณ แล้วพระเอกก็พูดขึ้นมาว่า กรณีที่แย่ที่สุด ผมต้องโอนหลายรายการ แล้วนายเอกเขาก็ตบไหล่ของพระเอกและพูดว่า เอาล่ะ มันไม่จำเป็นหรอก แต่พระเอกเขายังไม่ยอม เขาบอกโอเว่นให้โอนเงินมาให้เขา พอได้ยินอย่างนี้นายเอกก็พูดว่า ตอนนี้คุณนายโอเว่นทำนายทุกอย่างแล้วใช่ไหม แล้วพระเอกก็แค่ยิ้ม ใช่ แทบทุกอย่างเลย พอเห็นข้อความของพระเอก ผู้ช่วยก็รีบโอนเงินให้พระเอกทันที โอนเงินสองล้านให้นายจิ้น น่าจะพอสนับสนุนสถานการณ์ได้ พอรู้ว่าพระเอกจะให้ผู้ช่วยโอนเงินมาให้ นายเอกเขาก็รีบส่งข้อความให้ผู้ช่วย คุณโอเว่น คุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้นะ แต่นายเอกเขายังไม่ทันส่งข้อความนั้นเลย พระเอกก็รีบคว้าเอาโทรศัพท์จากมือของเขาไปแล้ว ผมจะจ่ายเงินนั้นคืนให้เขาทีหลัง คุณมีสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นที่ต้องดำเนินการ แล้วเขาก็เข้ามาจูบนายเอก แต่นายเอกกลับใช้มือของเขาปิดปากพระเอกเอาไว้ และพูดกับพระเอกว่านี่คือเงินของคุณงั้นเหรอ แต่พระเอกกลับจับมือของนายเอกเอาไว้และเข้ามาจูบนายเอกทันที หลังจากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็ไปกันต่อ จากที่โซฟาไปยังที่นั่งเล่น จากที่นั่งเล่นไปยังห้องน้ำทำไมจินหลันสู้ถึงดูกระตือรือร้นมากวันนี้ นายเอกเขาคิดมากไป จนเขาเสียสมาธิ แล้วพระเอกก็ถามนายเอกว่าคุณเสียสมาธิหรือเปล่า นายเอกก็รีบปฏิเสธไป แต่พระเอกเขาก็พูดว่าคุณโกหกผม ทุกครั้งที่คุณฝันกลางวัน มันจะมีความตื่นเต้นอยู่ข้างใน คุณคิดว่าผมกำลังสร้างเรื่องขึ้นมาใช่ไหม แล้วเขาก็ดันนายเอกไปที่กระจก และบอกให้นายเอกมองดูกระจก แล้วนายเอกเขาก็ตะโกนด่าพระเอกว่าไอ้บ้าโรคจิต แล้วพวกเขาทั้งคู่ก็ไปกันต่อ พระเอกมองดูหน้านายเอกที่กำลังหลับอยู่ แล้วเขาก็คิดว่าทำไมคุณถึงไม่อยากพึ่งพาผม เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น ทั้งที่ความสัมพันธ์ของเราก็เป็นแบบนี้ แล้วพระเอกก็นึกถึงตอนที่นายเอกพูดคุยและหัวเราะกับลูอิสก็ทำให้เขาหึงขึ้นมา ไม่นะ ไปนอนซะ พอเช้าอีกวันต่อมา นายเอกเขาก็ตื่นมาพร้อมกับความตกใจ จินหลันสู้เจ้าสัตว์ร้าย เขากินจนอิ่มแล้วเขาก็ออกไป แล้วนายเอกก็หยิบเอาโทรศัพท์ขึ้นมาดู เขาก็เห็นข้อความที่ลูอิสส่งมาถามเขาว่า คุณรู้ข่าวเกี่ยวกับนายพลกุยหลง ที่กำลังตามหาลูกเขยหรือไม่ นายเอกเขาก็แปลกใจ ข่าวที่น่าสนใจของนายพลกุยหลง เขาเรียกลูกเขยมา แล้วนายเอกเขาก็นึกถึงตอนที่เขาเห็นเจยูกอดพระเอกอยู่ที่บันได โอ้พระเจ้า การกระทำของโซเจยูได้รับคำสั่งจาก ซี อี โอ ใช่ไหม จินหลันสู้รู้ไหมว่าเขามีทัศนคติต่อ ซี อี โอ ยังไง แล้วนายเอกเขาก็พิมพ์ข้อความเพื่อที่จะถามพระเอก ได้ยินมาว่า ซี อี โอ อยากให้คุณเป็นลูกเขยของเขาใช่ไหม โอ้ไม่นะ ผมไม่มีอำนาจที่จะถามเขาตรงๆขนาดนั้น แล้วนายเอกก็ได้ลบข้อความนั้นไป และเปลี่ยนมาถามพระเอกแบบอ้อมค้อมแทน ว่าแต่เจยูทำไมถึงมาฝึกงานที่นี่ ซี อี โอ มีบริษัทภายใต้ชื่อของเขามากมายขนาดนั้น แล้วพระเอกก็ตอบมาว่ามันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณเลย พอเห็นข้อความนี้นายเอกเขาก็ได้แต่เกาหัว และบ่นกับตัวเองว่าแน่นอนว่ามันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับผมเลย พวกเขาไม่ได้สนใจผมหรอก แม้ว่าผมจะรู้สึกเสียใจมาก แต่ผมก็ไม่มีอำนาจที่จะซักถามเขาอีกต่อไป เหมือนกับที่ผมไม่เคยกล้าที่จะถามเขาเลยว่าเราเกี่ยวข้องกันอย่างไรบ้าง ทุกวันนี้เขาและผมเป็นอะไรกัน แล้วนายเอกก็ถามลูอีสว่าวันนี้คุณมีเวลาว่างไหม พอลูอีสเห็นข้อความของนายเอกเขาก็รีบตอบกลับมาว่าด้วยความยินดี จากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็ได้นัดกันออกมาที่ร้าน แล้วเขาก็พูดกับนายเอกว่า ผมไม่เคยคิดว่าเสี่ยวซงจะขอผมออกเดทเป็นคนแรก แล้วคุณจะดื่มอะไรบ้าง ผมขอเป็นอเมริกาโน่เย็นๆสักแก้ว แล้วลูอีสเขาก็มองหน้านายเอกและคิดว่าความเอาใจใส่จะนำไปสู่ความโกลาหล จริงๆแล้วเมื่อคุณสงบสติอารมณ์และคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ จินหลันสู้จะไม่มีวันกลายเป็นลูกเขยที่ไม่พึงประสงค์ได้ แล้วลูอีสเขาก็สั่งเครื่องดื่มให้กับนายเอก นายเอกเขาก็มองหน้าลูอีสแล้วเขาก็คิดว่าข้อความดังกล่าวได้ถูกส่งไปแล้ว และลูอีสก็ตกลงที่จะพบผมด้วยความยินดี นายเอกเขารู้สึกถึงความเอาใจใส่ของลูอีส จากนั้นลูอิสเขาก็พูดกับนายเอกว่า ผมไม่เคยคาดคิดว่าเสี่ยวซงจะกังวลเกี่ยวกับประธานาธิบดีจิ้นมากขนาดนี้ คุณใกล้ชิดกับเขามากขนาดนั้นเลยเหรอ พอได้ยินคำถามของลูอิสนายเอกก็เกาหัวและหัวเราะออกมา เราเคยเรียนโรงเรียนเดียวกันมาก่อน แต่ผมก็รู้เช่นกันว่าพวกเราแตกต่างกัน ผมไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะถือว่าตัวเองเป็นเพื่อนร่วมชั้นเก่าของเขาเลย เมื่อมองดูสถานการณ์ปัจจุบันของผม แล้วลูอิสก็พูดกับนายเอกว่า ผมเห็นแล้วเป็นเพราะเหตุนี้เอง ผมคิดว่าคุณไม่ควรจะดูถูกตัวเอง คุณไม่ได้แย่ไปกว่าเขาในทุกๆด้าน หากมีความแตกต่างเพียงเล็กน้อย ก็อาจจะเป็นโอกาส เช่นเดียวกันกับครั้งนี้กับเจยูสำหรับประธานาธิบดีจินนี่อาจเป็นโอกาสที่ดี นายเอกก็พูดว่าจินหลันสู้ไม่ใช่คนที่ต้องการโอกาสแบบนั้น พอได้ยินนายเอกพูดอย่างนี้ ลูอิสก็พูดขึ้นมาว่า แต่ตราบใดที่จินหลันสู้ยังต้องการที่จะพัฒนากลุ่มกุยหลง และก้าวไปให้สูงขึ้น เขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากยอมรับโอกาสนี้ ไม่ว่าเขาจะมีความสามารถโดดเด่นขนาดไหนก็ตาม ในบริษัทอย่างกุยหลง ซึ่งความสัมพันธ์ทางสายเลือดเป็นสิ่งสำคัญที่สุด พวกเขาจะไม่ยอมรับจินหลันสู้คนนอกอย่างแท้จริง พอได้ยินเจยูพูดอย่างนี้ นายเอกเขาก็พูดแบบกระตือรือร้นมาก แต่จินหลันสู้สามารถเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดของเปาฟันหลิวจาก ยี่สิบ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ใช่ แต่สำหรับ ซี อี โอ ของกุยนอกนี่เป็นสัญญาณอันตราย หากคุณไม่เข้าร่วม คุณจะถูกแยกออก พอได้ยินลูอิสพูดอย่างนี้นายเอกเขาก็พูดว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ นี่มันไม่แฟร์เลย ใช่ มันไม่ยุติธรรม แต่มันเป็นความจริง ขณะที่ลูอิสเขากำลังจิบชาอยู่นั้น เหมือนว่าเขาจะเห็นพระเอก แล้วเขาก็คิดว่าเมื่อกี้นี้มันไม่ใช่จินหลันสู้เหรอ เป็นไปได้ว่าผมอาจจะเข้าใจผิด จินหลันสู้น่าจะอยู่ที่โรงงานเพื่อตรวจสอบสินค้าวันนี้ ตัดภาพมาที่พระเอก พอเขาเห็นนายเอกออกมากับลูอิสเขาก็รู้สึกโกรธมาก เพิ่งออกจากเตียงของผมเมื่อเช้านี้ และตอนนี้ก็มองหาผู้ชายคนอื่นอีกแล้วซงเฟิงซื่อ คุณเห็นผมเป็นอะไร แล้วผู้ช่วยก็เห็นว่าพระเอกเขาแอบมองนายเอกด้วยความโมโหอยู่ และเขาก็คิดว่าหลังจากที่ได้รับข้อความจากคุณเสี่ยวซง ในตอนเช้า เขาก็รู้สึกกระสับกระส่าย เขามาหาใครบางคน โดยไม่ได้กินข้าวกลางวันด้วยซ้ำ และเมื่อเห็นฉากนี้ก็ไม่แปลกใจเลยที่เขาจะบ้า แต่นั้นมันไม่ใช่เหตุผลที่คุณจะลากผมออกมา และทำให้ผมอับอาย ชีวิตของเลขาก็เป็นชีวิตหนึ่ง แล้วผู้ช่วยเขาก็ได้รับข้อความจากเจยู แล้วเขาก็ยื่นโทรศัพท์ให้พระเอกดู พี่โอเว่นคุณช่วยนัดประธานจิ้นหลันสู้ของคุณหน่อยได้ไหม ผมมีเรื่องต้องคุย รักคุณมาก แล้วผู้ช่วยก็ถามพระเอกว่าประธานจิ้น คุณต้องการความช่วยเหลือในการจัดเตรียมเรื่องนี้ไหม ไม่เป็นไร บอกเขาให้มาพบผมที่ข้างล่างโรงแรมกันเถอะ จากนั้นพวกเขาก็มาพบกัน เจยูก็พูดกับพระเอกว่า ผมไม่สนใจคุณอีกต่อไปแล้ว แล้วพระเอกก็ถามเจยูว่า คุณเชิญผมมาที่นี่เพื่อพูดแค่นี้ใช่ไหม แล้วเจยูก็พูดว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดหรอก แค่พ่อรู้ว่าผมไม่มีค่าสำหรับพ่อแล้ว พ่อเลยหาคนใหม่มาแทนที่ผม แล้วพระเอกก็ถามเจยูว่า คุณอยากจะพูดอะไร ทำไมถึงบอกเรื่องนี้กับผม แล้วเจยูก็ชี้ไปที่ผู้ช่วยและพูดว่า ผมจะหาข้อมูลเกี่ยวกับคู่แข่งรายต่อไปของคุณ และคุณจะให้โอเว่นสอนผมสักสองสามวันได้ไหม ถ้าผมจับคุณไม่ได้ ลูกเขยทองคำคนนี้ ผมต้องเรียนรู้ทักษะบางอย่าง เพื่อที่จะช่วยเหลือตนเองใช่ไหม พอได้ยินเจยูพูดอย่างนี้ พระเอกเขาก็เห็นดี แต่ผู้ช่วยก็แค่ยิ้มและคิดในใจว่า คุณพูดซ้ำอีกทีสิ ชีวิตของเลขาก็คือชีวิตเหมือนกัน พอเจยูเขาจับพระเอกไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงเปลี่ยนเป้ามาที่ผู้ช่วย จบลงแล้วค่ะ ฝากติดตามตอนต่อไปนะ พระเอกและนายเอกพวกเขาทั้งคู่จะเป็นยังไงกันต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์และสั่นกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่ออกมา หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ